ถ้าดูแลวชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister WutX ทู นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved นะครับผม ก็วันนี้ผมก็มาสอนการปั๊มการหา Amber อีกเช่นเคยนะ ทุกคนก็อยากรู้นะ ที่จริงการปั๊มนะครับผมมันก็มีหลายรูปแบบมากมายนะครับผม ก็คือแบบการปั๊มสูตรเก่าของพี่นะ ก็คือแบบให้เรามี artifact นะ แต่อันก่อนเราก็จะเป็นของส่วนของถ้ำ hunter นะ แต่วันนี้จะมาปั๊มในส่วนของอ่าถ้ำลาวานะครับผม เออ ทุกคนก็คงจะลงกันได้ทุกคนแหละนะ ถ้ำลาวามันก็ลงไม่ได้ยากมากนะ แล้วก็บางคนก็จะปั๊มโดยการนี่นะครับผม อยู่บนแมมมอสนะ เออ เราก็ปั๊มไปเรื่อยๆ ก็สูตรนี้ก็สามารถปั๊มได้นะ แต่สูตรของพี่นะ ที่พี่สอนปั๊มแบบบ่อยมากก็คือแบบได้ทีละสาม amber นะ เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เราก็ที่สำคัญก็คือสูตรนี้นะ เราไม่ต้องมาจำวันที่อยู่นะครับผมว่า เออ เราปั๊มไปเปลี่ยนวันไปถึงวันวันไหนวันไหนแล้วนะ เออ เราแค่จำวันที่ quest อยู่ก็พอแล้วนะ เออ ได้น้อยแต่ก็ได้ตลอดนะ แบบถ้าเรามีเวลาว่างก็มาปั๊มไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันละหนึ่งร้อย สองร้อยก็โอเคแล้วนะ เพราะ amber มันก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะนะ ถ้าเราแบบอ่าซื้อไอ้ตรงนี้หมดแล้วนะ นี่ ตรงนี้มีอะไรบ้างก็จะมีนี่ มีพวกอานนะที่สำคัญอยู่ ห้าสิบ amber นะ อันนี้ก็สำคัญนะ จะเป็นแบบ kibble นะครับผม ยี่สิบห้า amber แล้วก็อันนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญนะ อันนี้ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับผม ส่วนอันนี้ก็สำคัญนะ เพราะมันจะมีพวกเขียวม่วงเขียวอะไรอยู่ เราก็ซื้อไปแล้วนะ ส่วนอันนี้ก็ไม่จำเป็นก็ได้นะ เออ อันนี้ก็พวกสีต่างๆ เออ ใครมาปั๊มแล้วก็อยากซื้อทั้งหมดก็ไม่ได้ว่านะ เพราะเราปั๊มได้เรื่อยๆนะ ใครขยันก็จะปั๊มได้แบบรัวๆนะ แล้วก็มาซื้อไอ้พวกสร้อยทองหรือมงกุฎอันนี้นะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า amber อันนี้ สองร้อย amber หรือใครอยากได้ชุดอัศวินทั้งเซ็ตก็สามารถปั๊มได้นะ ถ้าใครแบบไม่ขี้เกียจนะครับผม เออ สูตรการปั๊มก็ง่ายๆนะสำหรับวันนี้ที่พี่จะมาสอนนะ อย่างอย่างเดียวเลยที่ต้องมีก็คือ Artifact ของถ้ำลาวานะ พอเรามีแล้วใช่ไหม เรากดมาตรงหน้าแบบกระเป๋าของเรานะ แล้วก็กดติ๊กไปที่ quest รายวันนะ กดติ๊กไปแล้วก็กดออกหน้าแรก กดไปที่ตั้งค่าทุกคน ตั้งค่าปุ๊บ มาที่วันและเวลานะ แล้วก็กดอันนี้นะสำหรับ iPhone นะ แล้วก็เปลี่ยนวันที่นะ วันที่ที่แบบ quest ของอ่า Artifact ที่เราแลกแล้วก็ได้ Amber นะ ก็คืออยู่วันที่ สิบสาม นะ สิบสาม เมษายนนะครับผม เปลี่ยนไปปุ๊บ ก็กดเข้าเกมใหม่ ตอนนี้มันจะมีแถบเราติ๊กอยู่ที่ quest นะครับผม เราก็กดส่งไปเลย แล้วก็มาส่งวันที่ สิบสาม นะ นี่ เราก็จะได้ Amber สาม Amber นะทุกคน เออ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ quest มันก็จะหายไป เราก็ทำต่ออีกปุ๊บ เปลี่ยนมาวันที่ สิบสี่ นะ เออ เปลี่ยนไปเลย ปุ๊บ เข้าเกม พอเราเปลี่ยนวันที่แล้วใช่ไหม เปลี่ยนไปด้านหน้านะ เออ นี่ quest มันก็จะกลับมา เราก็ติ๊กไป แต่เราอย่าส่งนะ เพราะ quest อันนี้มันไม่ใช่ของ Artifact นะ ปุ๊บ แล้วก็เหมือนเดิม มาส่งในวันที่ สิบสาม นี่ ปุ๊บ เราก็จะได้เป็น นี่ สาม Amber อีกเช่นเคยนะ ก็สูตรนี้ก็ใช้ได้แบบเรื่อยๆนะ พี่ก็สอนมาหลายรอบแล้ว แต่ก็มีน้องๆแบบ เอ้ยพี่สอนปั๊ม Amber กันหน่อย เออ ก็สูตรนี้พี่ก็ใช้มาตลอดนะ แต่คลิปเก่าๆอาจจะแบบวันที่มันแบบของปีที่แล้วอะไรประมาณนี้นะ ก็อันนี้ก็คืออัปเดตล่าสุดนะ เปลี่ยนไม่ต้องเยอะนะ เดือนเดียวเอง เดือนนี้ก็พฤษภานะ เปลี่ยนเป็นเดือนเมษาก็ได้แล้วนะ แล้วใครอยากให้พี่แบบมาสอนปั๊มในส่วนของ quest อ่าแมมมอสก็ได้นะ เดี๋ยวพี่มาสอนปั๊มให้นะ เดี๋ยวตอนนี้พี่มีอยู่ สามสิบสอง Amber นะ เออ ขอปั๊มหน่อย ตอนนี้ Amber เราก็ต้องการนะ นี่ แค่น้องๆแบบเปิดเข้าออกเข้าออกไม่ต้องจำวันที่อะไรมากมายนะ เปลี่ยนสลับ สอง วันนะ สิบสาม สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ ทุกคนก็สามารถรวย Amber ได้แบบเป็นมหาเศรษฐีในการมี Amber เยอะได้เลยนะทุกคน เออ นี่สำหรับคนใช้ iPhone นะ แนะนำให้ปั๊มนะ เพราะมันจะแบบแฮ็กไม่ได้นะ เออ ใครที่ใช้ Android ก็มีสูตรแฮ็กสูตรอะไร สูตรปั๊ม Amber สูตรอะไรเยอะแยะมากมายนะ แต่ iPhone ก็ไม่สามารถทำได้นะ แต่เราจะมีสูตรอยู่นี่ ก็ได้เรื่อยๆนะ ที่พี่ได้ สาม Amber ก็เพราะพี่มีพรีเมียมนะ ใครไม่มีพรีเมียมก็จะได้แค่ สอง Amber นะครับผม โอเค นี่ อีกรอบหนึ่งทุกคน โอเค เห็นไหมแป๊บๆ ตอนนี้พี่ก็มีอยู่ สี่สิบ แอมเบอร์ แล้วมันก็ใช้เวลาไม่ได้นานมากนะครับผม โอเค ความรู้วันนี้ก็น่าจะเยอะนะ เออ ทุกคนก็ลองไปทำตามกันดูนะ ใครทำได้ก็เม้นให้พี่หน่อยนะ เออ ว่าเฮ้ย พี่ผมทำได้หรือใครทำไม่ได้ก็เม้นบอกได้นะ เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีแก้หรือวิธีทำอย่างอื่นนะครับผม โอเค วันนี้ก็มาให้ความรู้กันเล็กๆน้อยๆนะ เออ แต่ก็ความรู้อันนี้ก็ทำให้เราเป็นมหาเศรษฐีในการรวยแอมเบอร์ได้เลยนะทุกคน เออ ก็คลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าดูคนเดียวนะ ก็ช่วยๆแชร์กันหน่อยนะครับผมให้ชาวเกม ARK ให้คนที่แบบเพิ่งมาเล่นใหม่ๆก็ได้รู้กันนะว่าการปั๊มแอมเบอร์มันมีอยู่จริงนะทุกคน เออ โอเค ก็วันนี้ก็น่าจะทิ้งท้ายเพียงเท่านี้นะครับผมไม่มีอะไรเยอะแยะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผม และเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผม บาย